สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เตรียมกระสอบใส่เงิน ท่านจะเกิดลัคนาราศีกุม เปิดทางหนีทีไล่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงแบบเจาะลึกรายเดือนของท่านที่เกิดในราศีกุม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ปี หกเจ็ด เป็นปีแห่งการขยายตัวจากดาวพฤหัสบดี ที่อาจดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาตัวเองอย่างสบายๆ และอาหารอร่อยๆเลิศหรู ก็อาจทำให้รูปร่างขยายออกได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่จากการถูกจำกัดขอบเขตจากดาวเสาร์เจ้าแห่งชะตากรรม ให้ระวังการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเกินตัว กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะเสี่ยงจากอำนาจราหู อาจก่อภาระหนี้สินที่จะทำให้ทุกข์ใจได้ไปอีกนานเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เดือนแรกของปีในเดือนมกราคมนะคะ อาจมีรายได้มากขึ้นจากการงาน ศิลปะ บันเทิงเริงรมย์ แต่ถ้าคิดจะเสี่ยงทั้งจากเสี่ยงโชคเก็งกำไร หรือว่าหลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อให้ได้มาก็ให้หลีกเลี่ยงซะนะคะ รวมถึงการใช้คำพูดหรือว่าเขียนที่ก้าวร้าวรุนแรง ละเมิดคนอื่นในที่สาธารณะ อาจจะถูกฟ้องร้อง มีคดีความ และทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ค่ะ และถ้าต้องต่อสู้แข่งขันแย่งชิง เพื่อแย่งคนที่เราพึงใจก็ควรทำใจว่าจะผิดหวังนะคะ ถัดมาในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ตรงต่อเวลาปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญารวมทั้งคู่ครอง ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะหารายได้ได้มากขึ้นค่ะ ที่จะไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เสียเครดิต แต่ถ้าคิดจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร อาจจะได้มากเสียหมด ไม่แน่นอน เรื่องความรักให้ระวังสังสรรค์สโมสร ติดมิตรสหายมากจนเกินไป ก็อาจทำให้ทะเลาะวิวาทจนแตกหักกับคนรักและก็คู่ครองได้นะคะ พอเข้าสู่เดือนมีนาคมค่ะ ได้มากเสียหมดที่อาจเกิดขึ้นได้หากจะหารายได้ที่ต้องเสี่ยง หรือว่าต้องใช้วิธีพิเศษที่จะได้มา ให้ระวังว่าอาจถูกหักหลังคดโกง และเป็นภัยอันตรายได้อีกด้วยค่ะ ในเรื่องการงานการติดต่อสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ที่สามารถขอรับความร่วมมือ ขอความช่วยเหลือได้ ส่วนเรื่องความรักอาจมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจ ให้หลายๆคนเข้ามาชิดใกล้ ให้ได้รักให้ได้เลือกจนพอใจค่ะ พอถึงเดือนเมษายนนะคะ งานสัมมนาอบรมระยะสั้น งานที่ปรึกษาที่ต้องมีความชำนาญเฉพาะทาง รวมทั้งการสอนพิเศษ รวมทั้งการท่องเที่ยวทั้งใกล้และไกล อาจทำให้เกิดรายได้มากขึ้น แต่ให้ระวังว่าหากหมกมุ่นเรื่องเงินเงินทองทองมากไป อาจถูกล่อลวงให้เห็นผิดเป็นชอบได้จนเป็นอันตรายค่ะ ส่วนเรื่องความรักอาจได้พบรัก เจอคนถูกใจจากการใช้สื่อออนไลน์ ให้ระวังรักเล่ห์เสน่หาจะทำให้หมดตัวนะคะ พอถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ อาจมีรายได้จากการซื้อขายที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง หรืออาจมีผลกำไร เงินปันผลจากธุรกิจครอบครัว ถ้ากำลังหางาน สมัครงานในถิ่นกำเนิด ภูมิลำเนาเดิม ก็จะมีโอกาสมากขึ้น แต่ถ้าร่วมหุ้นลงทุนกับคนอื่น ให้ระวังเรื่องเงินเงินทองทอง อาจทำให้ขัดแย้งจนทะเลาะวิวาท และเป็นอันตรายได้ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ จากบ้านใกล้เรือนเคียง ผู้ใหญ่เป็นสื่อทำให้พบรักเจอเนื้อคู่ค่ะ พอถึงเดือนมิถุนายนนะคะ กิจการครอบครัวรวมทั้งงานส่วนตัวจะมีโอกาสเจริญรุ่งเรือง แต่เป็นระยะเวลาที่จะให้ลาภกับคนอื่น จึงควรระวังการใช้จ่ายให้ดีๆค่ะ และถ้าจะเดินทางก็ควรระวังความเร็ว ความแรง อาจมีเหตุเพศภัยได้ เรื่องความรักจากการใช้สื่อออนไลน์ อาจทำให้ได้พบรัก เจอคนถูกใจ แต่ถ้าหวังจะได้เคียงคู่ ให้ตรวจสอบให้ดีๆนะคะ เพราะเขาคนนั้นอาจมีคู่อยู่แล้ว กลายเป็นรักซ้อนซ่อนรักได้ค่ะ พอถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ จากงานที่ทำถึงจะทำให้เกิดรายได้ แต่เป็นระยะที่ควรใส่ใจพนักงานลูกจ้างให้มากๆ เพราะอาจทำให้เดือดร้อนยุ่งยากได้ งานบริการหรือว่าร่วมกิจกรรมอาสาใดๆ อาจทำให้ได้พบรัก เจอเนื้อคู่ ใส่ใจสุขภาพให้มากขึ้น หากโหมงานหนัก เครียด พักผ่อนไม่พอ อาจทำให้เจ็บป่วยได้ค่ะ ถัดมาในเดือนสิงหาคมนะคะ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคนที่มาติดต่อสัมพันธ์ด้วย ว่าจะทำให้เกิดรายได้มากแค่ไหน แต่ถ้าคิดจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร หรือจะให้มิตรสหายกู้ยืม จนถึงเดือนตุลาคม มีเกณฑ์เสี่ยงสูงว่าจะไม่ได้คืน และจะทำให้ทะเลาะวิวาทกันอีกด้วยค่ะ เรื่องความรักนะคะ การตามใจเธอโดยเฉพาะเรื่องของบุตรธิดา ถึงจะไม่ทำให้ชีวิตรักมีปัญหามากนัก แต่สตรีที่กำลังตั้งครรภ์อย่าประมาทในเรื่องของความเร็ว ความแรง มีอันตรายได้ค่ะ ในเดือนกันยายนนะคะ หลีกเลี่ยงที่จะปะทะหรือว่าขัดแย้งกับหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญา รวมทั้งคนรักคู่ครอง รวมถึงการเซ็นสัญญาลงนามในข้อตกลงใดๆก็ตาม เพราะมีเกณฑ์ที่จะเป็นฝ่ายเสียรู้เสียเปรียบ จนถึงสูญเสียเงินจำนวนมากอีกด้วยค่ะ เรื่องความรักให้ระวังแอบรักออนไลน์ อาจถูกจับได้ จนทะเลาะวิวาทกับคนรักและคู่ครอง ที่จะทำให้เจ็บตัวปางตายได้เลยนะคะ ในเดือนตุลาคมค่ะ งานที่เกี่ยวกับศิลปะเรื่องบันเทิงเริงรมย์ หรือการเดินทางท่องเที่ยวใกล้ไกล จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้ลาภผล เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง ให้หลีกเลี่ยงการรับปากอย่างขอไปที แต่ไม่ทำตามนั้น จะทำให้เสียชื่อเสียเครดิตได้ เรื่องความรักจากงานที่ทำอาจได้พบคนถูกใจ แต่ถ้าจะพาไปพบญาติผู้ใหญ่ในระยะนี้ ให้ระวังว่าท่านจะไม่ปลื้มนะคะ ถัดมาในเดือนพฤศจิกายนค่ะ งานทำเงินที่ควรใส่ใจให้ความสำคัญกับงานมากที่สุด แต่เป็นระยะที่ควรระวังลูกจ้าง อาจถูกยั่วยุให้รวมตัวต่อต้านองค์กร อาจทำให้เสียหายได้ หรือถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็อยู่ในระยะรับฟังคำสั่งจากนายจ้างอย่างเดียว ถึงจะอยู่รอดปลอดภัย ส่วนเรื่องความรัก การสังสรรค์เดินทางท่องเที่ยวกับมิตรสหายเพื่อนฝูง อาจทำให้ได้พบรัก เจอคนถูกใจ แต่ก็เป็นได้แค่เพียงกิ๊กกันเท่านั้นนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่เดือนธันวาคมค่ะ มิตรสหายให้ลาภ โดยเฉพาะหากจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร ก็มีโอกาสจะได้ลาภผล และงานยังทำเงินให้อยู่ แต่ถ้าจะต้องให้คำมั่นสัญญา ลงนามในเอกสารสำคัญ ให้ตรวจสอบให้ละเอียด เพราะอาจมีนัยยะสำคัญที่จะทำให้เสียรู้ เสียเปรียบได้ ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพหักโหม ใช้ร่างกายหนักเกินไป พักผ่อนไม่พอ อาจจะทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการเปิดทางหนีทีไล่แบบเจาะลึกรายเดือนของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ